นี่ทุกคนเราไปเจอไฟเย็นรุ่นใหม่มาดู พัฒนาไปไกลมากนี่เห็นปะเป็นรูปดาวเลยเห็นปะนี่ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจุดตรงไหน อันนี้ อันนี้หนึ่งอันซื้อมาร้อยยี่สิบบาทแพงมาก อาจจะแบบอัพวันเขาดาวอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดู
พรุ่งนี้มาอีกเปล่า
แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะ นี่ สวยมากดูดิ นี่ แล้วมันจะจุดตรงไหนอะตรงไหนไม่รู้
ข้างบน
อาจจะจุดข้างบนใช่ไหมเดี๋ยวดูดิเฮ้ยเดี๋ยวลองดู อัน
ยังไม่ไปยังไม่ไปไปไหนเฮ้ยไปไหนเฮ้ย
อย่างนี้เหรอ
ยังไม่หมดขอเสียงหน่อยว่ายังขอเสียงหน่อย
ไงต่อ อ๋อ สองแฉกนี่อุ้ย นะ อ๋อ เป็นแค่นี้ อ๋อ